แบบฝึกหัด สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ นมเปรี้ยวราคาขวดละ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แก้วตาซื้อ แปด ขวด แก้วตาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์ถาม แก้วตาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์บอก นมเปรี้ยวราคาขวดละ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ แก้วตาซื้อ แปด ขวด วิธีทำนะคะ นมเปรี้ยว ราคา ขวดละ สิบสองบาท ห้าสิบสตางค์นะคะ แก้วตาซื้อ แปด ขวด แก้วตา ต้องจ่ายเงิน ก็จะได้ แปดศูนย์ได้ศูนย์นะคะ แปดห้าสี่สิบนะคะ แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกนะคะ หรือ สี่ร้อย สตางค์ก็จะเป็น สี่ บาทนะคะ ก็จะเป็น เก้าสิบหก บวก สี่ ก็จะได้ หนึ่งร้อย นะคะ คำตอบนะคะ แก้วตาต้องจ่ายเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ แม่ซื้อผ้าม่านสองผืนเป็นเงิน สองร้อยแปดสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าแต่ละผืนราคาเท่ากัน แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละเท่าไรนะคะ โจทย์ถาม แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละเท่าไร โจทย์บอก แม่ซื้อผ้าม่านสองผืน เป็นเงิน สองร้อยแปดสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าแต่ละผืนราคาเท่ากัน วิธีทำนะคะ แม่ ซื้อ ผ้าม่าน สองผืน เป็นเงิน สองร้อยแปดสิบ บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ถ้า แต่ละผืน ราคาเท่ากัน เราก็จะได้ สองร้อยแปดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ แม่ ซื้อ ผ้าม่าน ราคา ผืนละ สองหนึ่งเป็นสอง สองสี่เป็นแปด สองศูนย์ได้ศูนย์ สองสองเป็นสี่ สองห้าเป็นสิบนะคะ แม่ซื้อผ้าม่านราคาผืนละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ยี่สิบห้า สตางค์ นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ผ้าราคาเมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ช่างตัดเสื้อซื้อผ้าสี่เมตร ช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ ผ้า ราคา เมตรละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ นะคะ ช่าง ตัดเสื้อ ซื้อผ้า สี่เมตร ช่าง ตัดเสื้อ ต้องจ่ายเงิน เราก็จะได้ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกสอง เป็นสามสิบนะคะ สี่ ศูนย์ ได้ศูนย์ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ หนึ่ง เป็นสี่ บวกตัวทดอีกสองก็เป็นหกนะคะ หรือ สามร้อย สตางค์ก็จะเป็นสามบาทนะคะ เราก็จะได้หกร้อยสามบาทนะคะ คำตอบก็จะเป็นช่างตัดเสื้อต้องจ่ายเงิน หกร้อยสามบาทนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ แปรงสีฟันสี่อันราคา เก้าสิบเก้า บาท ถ้าแต่ละอันราคาเท่ากัน แปรงสีฟันราคาอันละเท่าไหร่นะคะ วิธีทำ แปรงสีฟัน สี่อัน ราคา เก้าสิบเก้า บาท ถ้า แต่ละอัน ราคา เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ เก้าสิบเก้าบาท ศูนย์ สตางค์ หารด้วยสี่นะคะ แปรงสีฟัน ราคา อันละ สี่ สองเป็นแปด สี่ สี่ สิบหกนะคะ เศษสามตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยนะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ ห้า ยี่สิบนะคะ คำตอบนะคะ แปรงสีฟันราคาอันละ ยี่สิบสี่บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ป้าขายกล้วยหอมหวีละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์จำนวนเก้าหวี ป้าขายกล้วยหอมได้เงินเท่าไหร่นะคะ ป้าขายกล้วยหอมหวีละ สี่สิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ จำนวน เก้าหวีนะคะ ป้าขายกล้วยหอม ได้เงิน แล้วก็จะได้ เก้าศูนย์ได้ศูนย์ เก้าห้า สี่สิบห้า เก้าห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้าสี่ สามสิบหก บวกสี่ก็เป็นสี่สิบนะคะหรือ สี่ร้อย สตางค์ก็จะเป็นสี่บาทนะคะ เราก็จะได้ สี่ร้อยเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะคำตอบนะคะ ป้าขายกล้วยหอมได้เงิน สี่ร้อยเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ แก้วตา ใบบัวออมสิน ขุนและต้นกล้า นำเงินไปซื้อสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าจ่ายเงินคนละเท่าๆกัน แต่ละคนต้องจ่ายเงินคนละเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ แก้วตา ใบบัว ออมสิน ขุน และต้นกล้า ห้าคนนะคะ นำเงิน ไปซื้อ สิ่งของบริจาค ช่วยเหลือ ผู้ประสบ อุทกภัย แปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ถ้า จ่ายเงิน คนละ เท่าๆกัน เราก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ หารด้วยห้านะคะ แต่ละคน ต้อง จ่ายเงิน คนละ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า หนึ่งเป็นห้านะคะ เศษสองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า ศูนย์ ได้ศูนย์นะคะ เราก็จะได้คำตอบ แต่ละคนต้องจ่ายเงินคนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ